สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีนมองจีนผ่านมุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมาผมได้ไปฟังรายการของพี่จอมินยูเขาก็พูดถึงในเรื่องของข่าวที่ว่าจีนเนี่ยตอนช่วงหลังๆมานี่ก็เริ่มมีการออกกฎคุม Influencer ต่างๆอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเข้มข้นขึ้นเขาเขาก็พูดอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งโอเคถ้ามาดูกันในประวัติจริงๆมันก็จะครอบคลุมตั้งแต่เรื่องของไม่ว่าอินฟลูในด้านขายของซึ่งสมัยก่อนเคยมีเรื่องราวที่ก็ตัวตนเขาหายไปจากอินเทอร์เน็ตมันก็มีหรือว่าไล่เก็บภาษีนะ <laughs> จะเรียกกันง่ายๆแล้วก็เล่นเกมหรือไม่ว่าด้านไหนๆเองก็ตามเนี่ยซึ่งคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะบอกว่ามันมีความเกี่ยวข้องที่อยู่ในความมั่นคงอยู่บ้างอะเนาะไม่งั้นพี่จอห์นวินยูก็คงไม่เอาออกมาพูดใช่ไหมในเพราะว่าเขาเป็นสายด้านการเมืองโดยเฉพาะนั่นแหละแต่ก็ถ้าในมุมมองของผมเองจริงๆคิดว่ามันก็จะเป็นเรื่องที่เป็นการกำหนดขอบเขตของการนำเสนอตัวตนออนไลน์ให้ชัดเจนมากขึ้นอย่างนั้นมากกว่าเนาะเพราะว่าอย่างที่เราก็รู้กันเนาะสำหรับจีนแล้วมันก็มีหลายเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ไม่สามารถพูดในที่สาธารณะได้แต่ก็นั่นแหละครับอย่าลืมว่าผมก็เคยเล่าไปแล้วว่าอย่างน้อยเขาก็มี private space ให้คุยกันเองได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณพูดไลฟ์ในเรื่องไหนที่ค่อนข้างเปราะบางมันก็จะต้องมีผลตามมาอันนั้นมันก็เป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับมันก็สืบเนื่องจากประเด็นนี้แหละก็ทำให้ผมเนี่ยคิดถึงเรื่องของตอนที่สมัยผมทำงานเป็น part-time influencer <laughs> ตอนที่อยู่จีนซึ่งทำจริงๆคือพอดีมันก็มีที่มาที่ไปอะเนาะก็ทำมาแล้วก็ไม่ผ่านโปรแล้วก็จบไปก็เกิดมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแล้วก็ดับไปเลย <laughs> มันก็ประมาณนี้แหละนะฮะคนอยากดังแต่ก็ไม่ดังอะนะจะทำยังไงได้เราจะมาเริ่มเจาะกันในประเด็นนี้เริ่มกันที่เรื่องของวงการ Influencer จีนเนี่ยซึ่งเขาก็บอกว่าต้องใส่เครื่องหมายคำพูดไปเลยครับว่าเขาว่าน้อยมากๆที่จะแบบเป็นอินดี้คือลุยคนเดียวไม่มีสังกัดไม่มีอะไรเลยคือส่วนใหญ่เขาก็มีสังกัดมีอะไรกันหมดแหละซึ่งพวกค่ายพวกนี้แหละเขาก็จะมีการให้ผลประโยชน์ใช่ไหมครับก็ให้เหมือนจ่ายเงินเดือนรับรองหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็กินส่วนแบ่งต่างๆแต่ว่าสิ่งที่อินฟลูคนนั้นจะได้มาก็คือช่องทางการประชาสัมพันธ์ตัวเองที่กว้างขึ้นซึ่งมันก็มีโอกาสที่ทำให้ตัวเองมีรายได้มากขึ้นก็ถือว่าเป็นโอกาสวินๆกันเนาะในระดับหนึ่งอ่ะแล้วก็พูดกันอย่างนี้ว่าโอเคบริษัทเองก็อยากได้คนคนเองก็อยากได้ชื่อเสียงอยากได้เงินใช่ไหมครับมันก็มาปะการทำให้เกิดเป็นแบบว่าสังกัดต่างๆอะไรก็ตามมันก็ มีการคัดมากมายหลายแบบ แต่ตอนที่ผมไปเข้าร่วมตอนนั้นเนี่ย มันเป็นช่วงที่กำลังไลฟ์เนี่ยกำลังเริ่มบูม สองพันสิบห้า อีกแล้ว ทุกอย่าง everything จริงกับเบลจะเริ่มในช่วงประมาณปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก แถวๆนั้นแหละ ตอนนั้นเนี่ยผมทำไลฟ์อยู่ ผมทำไลฟ์อยู่ที่ Bilibili ตอนนั้นเหมือน Facebook Live เพิ่งเริ่ม Bilibili ก็เริ่มไลฟ์ ผมก็ไลฟ์ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เท่าที่แบบว่าโอเค ตัวเองจะทำแบบว่าไลฟ์ตอนเรียนบ้าง ไลฟ์อะไรบ้าง จำได้ว่าตัวเองไลฟ์ที่มีคนดูเยอะที่สุดคือไลฟ์นอน <laughs> คือไลฟ์นอนจริงๆนะ คือเปิดกล้องหันหน้าเข้าหาตัวเองตั้งไว้แบบข้างบนเลยอะมองจากบนลงล่าง แล้วก็คือนอน แล้วก็เปิดไลฟ์ทิ้งไว้อย่างนั้นเลย แล้วก็เปิดไฟนอน อันนี้เป็นคนนอนแบบเปิดไฟได้ ก็แบบคือมานั่งไล่ดูคอมเมนต์ตลกมากครับ เฮ้ยหลับแล้วหลับแล้วแบบเฮ้ยหลับจริงด้วยแบบอะไรอย่างเงี้ย แบบมีพลิกตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย แบบโอ๊ยโอ๊ยอะไรแบบทุกอย่างมาเต็ม จำได้ว่าคนดูเยอะมาก <laughs> แล้วก็ตลกมาก ก็ไม่รู้สินะ อาจจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเขาในช่วงนั้นนะ ก็นั่นแหละ แล้วหลังจากที่ผมก็ทำงานไลฟ์ไปสักพักใช่ไหมครับ มันก็ไม่เรียกว่าทำงาน เรียกว่าผมไลฟ์เองไปสักพักเนี่ย มันก็มีเพื่อนที่เล่นเกมเต้นด้วยกัน เขาก็มาชวนว่า เอ้ยเนี่ย เออ เรากำลังจะทำไลฟ์จะแบบว่าเข้าสังกัดอะไรอย่างเงี้ย เออ สนใจมาด้วยหรือเปล่า เขากำลังหาคนอยู่นะ อะไรเงี้ย ก็อ๋อ อ่ะ โอกาสมา เราจะปฏิเสธเหรอ ไม่ ก็รับไปสิ ใช่ไหม ก็ ก็ตอบโอเคไปนะครับ เพื่อน ซึ่งเพื่อนคนนี้โอเค ก็เข้าใจว่าเขาคงอยากจะหาเงินนั่นแหละ แต่ก็จะไปคนเดียวมันก็กลัวเหงาใช่ไหม ก็ชวนเพื่อนกันไปอะไรอย่างงี้ พอปรากฏตอนถึงวันที่เขาคัดนะครับ เขาจะมีบอก require ต่างๆ ว่าแบบจะต้องมี sound effect ด้วย มีคอมพิวเตอร์พร้อมกล้องไลฟ์ได้ sound effect นี่ต้องเรียกว่าประมาณมิกเซอร์ครับ แล้วก็ซึ่งไอ้มิกเซอร์เครื่องนี้ทุกวันนี้ยังอยู่กับผมเลยนะ อ่า ก็มีมิกเซอร์ อาจจะแบบมีมิกเซอร์ที่กดเอฟเฟกต์ได้อะไรได้อย่างงี้ เพื่อแบบก็นึกออกเนาะ ก็ไลฟ์เราหลายๆคนก็จะมีแบบที่เป็น Stream Deck คอยกดเอฟเฟกต์หัวเราะบ้าง เสียงกลองบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพื่อเพิ่มแบบสีสันในการไลฟ์ ก็เขาก็บอกว่าอ่า ก็ต้องมีอุปกรณ์ประมาณนี้ อ่า โอเค อุปกรณ์เราหาซื้อได้ ก็ไม่ ไม่มีปัญหา เสร็จแล้วต่อมาก็คือที่เขา require ก็คือการทำงาน อันนี้แหละเป็น point หลักที่อยากพูด การทำงานเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าคนจีนก็ขึ้นชื่อเรื่องการทำงานหนัก สมัยนั้นอาจจะยังไม่หนักมาก แต่ก็หนักแล้ว ซึ่งที่ผมได้ offer มานะตอนนั้นเนี่ยที่เป็นช่วงโปรเนี่ยเขาบอกว่าทำงานไลฟ์ ยี่สิบห้า วัน หนึ่ง เดือนนะครับ ไลฟ์ ยี่สิบห้า วัน แล้วก็วันละ สอง ชั่วโมงครึ่ง อ่าพูดมาแค่นี้ ก็แบบไลฟ์อะไรก็ได้ ก็ขอให้แบบแสดงศักยภาพให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เอาแล้วไงล่ะ ก็ ยี่สิบห้า วัน นี่แบบว่าตอนแรกอะที่เรารับงานเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากใช่ไหมคิดว่าโอเค หนึ่ง เดือนหยุดได้ ห้า วัน เออ เผื่อจับพลัดจับผลูมีป่วยบ้างอะไรบ้าง เอาจะหยุดไปได้อะไรอย่างงี้ครับ มานั่งคิดตอนนี้ก็เลยคิดว่า ห้า วันนี้มันทำงาน หก พักหนึ่ง ตามปกติที่จีนเขาเป็นเลยนี่หว่า แบบจิ๋วจิ๋วลิ่ว ก็แบบ เก้าเก้าหก โอแบบอมก นี่ฉันกำลังโดนแบบทำงานที่จีนอย่างนี้หรออะไรเงี้ยอ่ะว่ากันไปก็ สองจุดห้า ใช่ไหมครับ สองชั่วโมงครึ่งในการไลฟ์ตอนแรกก็คิดว่าเราก็คงไลฟ์ได้แหละแล้วคงมีอะไรพูดคุยมีอย่างนู้นอย่างนี้ไปไปมามาไม่ไหวคือตัวเองก็พยายามที่จะแบบเอ้ย live stream เกมบ้างเล่นเกมบ้างคุยบ้างอ่านกลอนบ้างเป่าขลุ่ยบ้างซ้อมเต้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยพยายามแบบสลับสลับไปเรื่อยแต่ก็สุดท้ายก็คือไม่ผ่านโปรอันเนื่องมาจากว่าเขาบอกว่านอกจากเวลาที่ได้ซึ่งโอเคเวลาผมนะไม่มีพลาดอยู่แล้วเวลาที่ได้นั้นยังไม่พอมันจะต้องมีของขวัญที่คนอื่นเขาให้มาอีกจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้อันนี้จำไม่ได้ละมันต้องมีแบบนับคะแนนของขวัญกันด้วยซึ่งก็แบบตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไลฟ์แล้วไม่เคยขออะไรเลยไม่เคยขอของขวัญไม่เคยขอดาวไม่เคยขออะไรทั้งสิ้นคือจะไลฟ์เพราะไลฟ์แล้วถ้ามีคนมาดูก็ไปอย่างนั้นเราก็จะคุยก็จะตอบโต้กันบ้างอะไรก็จะแบบพูดคุยสนทนาทักทายตอบคำถามบ้างอะไรบ้างตามปกติแต่ว่าแบบไม่เคยขอของจริงๆก็อาจจะเข้าใจนะครับว่าแบบถึงเวลาตอนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็เพื่อนน่ะได้ไปต่อก็มันก็อยู่แล้วแหละโดยปกติอารมณ์ผู้หญิงอะเนาะก็จะมีความออดอ้อนมากกว่าผู้ชายอย่างเราๆแล้วก็อย่างผมเองเนี่ยไม่เคยขอจริงๆไม่เคยเอ่ยปากขอเลยก็ stream อย่างเดียวนั่นแหละผลก็เป็นอย่างที่ว่าไม่ผ่านโปรของผมก็จบไปเราคิดว่าเราทำงาน ยี่สิบห้า วันต่อเดือน สองจุดห้า ชั่วโมงต่อวันเราคิดว่ามันหนักแล้วมันเหนื่อยแล้วเราทำงานเหมือนดีเจเต็มกะเลยนะคือสองชั่วโมงครึ่งจริงๆเกินกะด้วยเพราะดีเจกะหนึ่งก็ชั่วโมงถึงสองชั่วโมงใช่ไหมครับแต่นี่สองชั่วโมงครึ่งแถมต้องไลฟ์อีกคือต้องใช้พลังงานเยอะอะเหมือนเบริเฟอร์เขาเคยว่าแบบว่าเออการไลฟ์แต่ละครั้งมันเหนื่อยจริงๆอะไรอย่างงี้ก็คงจะแบบอย่างในใจผมคิดว่าคนที่คงที่เป็นดีเจเขาก็คงจะโอเคกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนทดสอบแล้วแล้วว่าเราก็ไม่ใช่ได้เหมาะในทางนี้สักเท่าไหร่แต่มันก็หายไปสักพักใหญ่ใช่ไหมครับเนื่องจากว่าโอเคผมเองอ่ะไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ไลฟ์ก็ยังคงแบบว่าโอเคไลฟ์เล่นเกมบ้างอะไรบ้างซึ่งก็ไม่ได้ซีเรียสเหมือนเดิมแต่ปรากฏว่าเออมีอยู่วันหนึ่งเพื่อนคนจีนเขาก็มาคุยกับผมเขาบอกว่าเอ้ยเนี่ยเออมีเพื่อนเขาเปิดบริษัทแบบเหมือนก็เปิดสังกัดเปิดค่ายแล้วก็ชวนเขาไปทำไลฟ์เออเพื่อนคนจีนที่อยู่ไทยเนี่ยนะครับเขาก็บอกอ๋อเออก็ดีสิเอ้ยเคยทำมาก่อนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกอ่ะไลฟ์เนื้อหาการทำงานเป็นยังไงก็บอกว่าหนึ่งเดือนเหมือนก็ไลฟ์น่าจะยี่สิบห้าวันหรือยี่สิบแปดวันเนี่ยแหละก็แบบพอได้ยินตัวเลขก็คือโอเคงานหนักงานหยาบแหละไลฟ์ไม่เท่าไหร่น่าจะยี่สิบห้าวันแล้วก็ไลฟ์วันละสี่ชั่วโมงคือแบบได้ยินตัวเลขแบบฮะสี่ชั่วโมงเลยเหรอคือนี่สองชั่วโมงครึ่งนี่ว่ายากแล้วนะสี่ชั่วโมงเอาอะไรมาพูดก่อนแล้ววันละสี่ชั่วโมงแล้วคิดดีๆนะทำงานปกติใช่ไหมเราทำงานแปดชั่วโมงพักหนึ่งก็คือสี่พักหนึ่งแล้วสี่แล้วนี่มันคือครึ่งของเวลาทำงานปกติเลยนะมันจะบอกว่ามันเหมือนทำงานจริงๆแล้วแหละมันเป็น half time แล้วมันจะบอก full time ก็กระไรอยู่แล้วนอกจากนั้นไม่พอก็ต้องมีโพสต์มีคอนเทนต์แบบคลิปสั้นอะไรไม่รู้แบบประมาณอีกยี่สิบกว่าคลิปต่อเดือนซึ่งก็แบบโห คือไม่ใช่ยี่สิบได้มั้งต้องห้าสิบได้มั้งถ้าจำไม่ผิดคือประมาณสองคลิปต่อวันแล้วก็แบบคิดเฮ้ยทำงานขนาดนี้เอาเวลาไหนไปคิดคอนเทนต์ก่อนข้อแรกเอาจริงใช่ไหมคือคุณเสียเวลาไลฟ์สี่ชั่วโมงถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนที่ทำงานแบบแบบ full time คือทำงานไอเนี่ยมาทำไลฟ์เนี่ยเป็น full time มันก็ยังพอพูดกันได้ว่าเราทำงานสี่เรามีเวลาพักสี่เพื่อคิดคอนเทนต์ในครั้งต่อไปแล้วก็อาจจะอัพไปถ่ายอะไรก็ได้เออนิดๆหน่อยๆมันก็จบแหละหนึ่งวันแต่แบบแล้วอย่างเพื่อนตอนนั้นคือเพื่อนก็ยังทำงานอยู่ full time ก็เข้าเจ็ดโมงเช้าออกห้าโมงเย็นแล้วคำถามคือเอาเวลาไหนไปนอนเอาเวลาไหนไปพักผ่อนเอาเวลาไหนไปใช้ส่วนตัวหรอถ้าจะทำงานนี้แล้วก็ถามถึงค่าตอบแทนซึ่งถ้าที่ผมฟังไม่ผิดไม่ถึงกับน้อยกว่าก็ประมาณคือคือกับตอนที่ผมอยู่จีนด้วยมากกว่านิดหน่อยรู้สึกประมาณนั้นก็แบบแต่ถ้าคิดถึงเงินเฟ้อแล้วมันก็ไม่ได้มากไงแล้วก็แบบใช้งานก็หนักกว่าคอนเทนต์ก็เยอะกว่าแต่ให้เงินน้อยกว่าก็บอกเพื่อนว่าเออถ้าไม่ไหวก็อย่าทำนะอย่าฝืนตัวเองไปไม่ไหวจริงๆนั่นแหละฮะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าแบบความเป็นอินฟลูของจีนมันมีความวายป่วงมากคือมีคนบอกอยู่ว่าแบบเออถ้าไม่ใช่แบบคุณเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงมี power จริงๆเนี่ยมันก็เขาก็ไม่ค่อยได้สนใจแล้วเขาก็ใช้งานกันเยี่ยงท่าแบบนี้ก็ไม่เคยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไมจีนไม่สามารถปรับเรื่องการทำงานแบบนี้ให้มัน work life balance ได้หรือว่าแบบก็เอาที่เขาสบายใจได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอินดี้ถึงโดนกดไว้ไม่ให้ดังก็แบบโอกาสน้อยมากที่จะดังอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเข้าใจถึงตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับก็มาบ่นเรื่องความวายป่วงของอินฟลูในจีนมันก็คือประมาณนี้แหละครับก็จะบอกว่าชีวิตคนเรามันก็ไม่ได้สวยหรูเนาะทุกอาชีพมันก็มีความลำบากเหมือนกันบางทีผมก็อาจจะเข้าใจเหมือนกันนะว่าแบบเอ้ยทำไมจีนจะมีคอนเทนต์ใน TikTok ที่แบบอะไรก็ไม่รู้ก็คงเพราะจะเป็นอย่างเงี้ยแหละคงเพราะแบบทุกคนก็พยายามหาคอนเทนต์เพื่อให้ได้เงินเพราะว่าถ้าอยู่ในสังกัดเขาก็จ่ายเงินเดือนถ้าเขาไม่อยู่มันก็ไม่มีเงินเพราะฉะนั้นเพื่อเงินอะไรก็ทำไปเถอะอะไรประมาณนี้แต่ก็ มันก็ทำให้เราคิดได้อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าแบบเอาจริงๆแล้วสิ่งที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนั้นมันก็ไม่ได้เป็นแบบของที่มีคุณภาพซะทุกอย่างในเมื่อถูกบีบมาด้วยปริมาณขนาดนี้แล้วมันก็หนีไม่พ้นที่คุณภาพจะตกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเสพสื่อจริงๆผมก็ได้แต่ให้ความหวังว่าทุกคนดูแล้วก็อาจจะต้องแยกแยะนิดหนึ่งว่ามันเป็นสื่อที่เกิดขึ้นมาเพื่อแค่ทำให้เขาผ่านงานไปวันๆหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เขาต้องการสื่อออกมาจริงๆก็อย่างนั้นแหละครับแล้วก็ขอจบท้ายด้วยสโลแกนของใครสักคน <laughs> ไม่มีโค้ดอีกแล้วแต่ผมก็ได้ยินมาเขาบอกว่าแบบที่ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี้ยในปัจจุบันเนี้ยโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นข้อมูลขยะนะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามันมีส่วนที่ไม่ใช่ขยะไหมมีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า critical thinking เนี่ยการคิดวิเคราะห์ของทุกคนในยุคนี้ก็จะต้องเพิ่มขึ้นมากๆเพิ่มขึ้นจากสมัยก่อนมากๆเลยนะครับแบบว่า เราเสียทุกอย่างแล้วยังไม่พอต้องมาวิเคราะห์ทุกอย่างด้วย และข้อมูลที่มีปริมาณมหาศาลนั้นอาจจะทำให้ใครต่อใครน็อกได้นะครับ ก็โปรดระวังดูแลสุขภาพจิตตัวเองด้วยเป็นอีกทางหนึ่งนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณแค่นี้ก่อนเนาะ <laughs> แล้วไว้พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ตอนนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับผม สวัสดีครับ